เมืองนี้กลายเป็นเมืองร้างไปแล้ว เอ้าทำไมอ่ะ จากหลังจากที่เทนงุมาถึงสายลมก็พัดกระโชกแรงเกินไปจนทุกคนย้ายไปอยู่ที่เมืองทานุกิ เทนงูเหรอ พวกเทนงูอ่ะเป็นครึ่งคนครึ่งวิหก ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังและน่าพิศวง ทั้งยังชอบเล่น table tennis อีกด้วย <laughs> เทนงูชอบเล่น table tennis เหรอ โอ้ ก็ ก็อินเตอร์ดีนะ <laughs> international ดีนะ เอ๊ะ เอาละแข่ง table tennis กับเทนงูใช่ไหม Let's go ไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากโอ้ยสองลูกเลยเหรอคนบ้าอะไรเขาเล่นปิงปองเขาเล่นปิงปองกันสองลูกละ เขาไม่เคยไม่มีใครเล่นปิงปองสองลูกไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ย อ่า ถ้าไม่ตายอย่า โอ้สามลูก what the fuck what the fuck อ้าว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 ถ้าไม่ตาย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ shit oh no damn it damn it ถ้าไม่ตาย เทนงูเล่นอะไรเนี่ยโอ้โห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  อย่า เจ็บจ้ะ โอ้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  what the what the what the ถ้าไม่ตาย โอ้โห โอ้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 อ่า ได้มาแล้ว ปิงปองบ้าอะไรเล่นกันไปสี่ลูกเลย โห เล่นงูโห โอ้ฝนตก ก็สียังนำอยู่แต่ว่า เราไม่ได้เข้าสีไหนเลยอะ <laughs> Let's go ตำนานเล่าว่าปรมาจารย์เทนนิส table tennis ตัวจริงอ่ะแต่จุดโคมไฟรอบโต๊ะเพื่อเรียกวิญญาณที่แข็งแกร่งออกมา ช่วยในการแข่งขัน เจ้ากล้าลองไหมล่ะ เออ กล้าสิ อ่ะเจ้าช่างกล้าหาญจงนำเปลวเพลิงนี้ไปจุดโคมไฟทั้งสี่ดวงรอบโต๊ะ เอาแล้วโต๊ะมันอยู่ไหน <laughs> แล้วโต๊ะมันอยู่ไหนอ่ะ ไหน โอ้ค่ำคลือจริงๆเลย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย มีวิญญาณอยู่หรือเปล่านะ เพราะเป็นเกมที่ยาวอยู่ผมนึกว่าตอนแรกผมนึกว่าเกมมันสั้นๆนะเนี่ย เกมมันก็ยาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สนุกอ่ะอ๋อนี่ไง เจ้าจุดขนไฟหิน เอ้ยเลิกมองไม่ได้เลยฮะ ไม่มีความร้อนออกมาเลยอ่ะ เปลวไฟ เปลวเพลิงนี้สว่างยิ่งนัก ดูมีพลังมากเลย เอ๊ะ เก่งมาก ผู้ท้าชิงคนใหม่ของเจ้าอยู่ที่นี่แล้ว แตะซุ้มประตูเพื่อเล่นเกม อ๋อได้ได้ได้ไป เป็นงูเหรอ <laughs> หู ก็มาดิ ก็มาดิ บอกเลยว่า เราไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหนเชียว นี่นะอันติ เนี่ย เนี่ย ยาย ข้าไม่ยอมแพ้เจ้าหรอกเทนงูฮ่าฮ่า เจ้าก็แข็งแกร่งไม่เบาเหมือนกันนี่นะ อย่า จะ อืม ใช้ได้ไม่เลว เทนงู ฮะ เจ้าเริ่มพลาดแล้วนะ ข้ารู้แล้ว <laughs> ไม่ ยายเจ้าเริ่มพลาดเยอะแล้วนะอะแต่ข้าก็จะชนะเจ้า เอาว่า เจ๋ง ก็ไม่เท่าไรนี่นะเทนงู อ่ะไม่เล่นแล้ว <laughs> เล่นไปแล้ว คล่ำคลือจริงๆ ที่นี่มันไม่มีคนเลยหรือไงไง อ๋อ ไปไปต่อเราไม่ไป โมโมทาโร่แห้งแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ได้ไปช่วยโมโมทาโร่เลย โอ้เทนงู เขาหลับอยู่ นั่นไง พัดที่เทนงูใช้เป็นไม้ตีอ่ะ ดูทรงพลังมากเลยนะเนี่ย อืม ไหนคุยกับเทนงูหน่อย เออ เจ้าตาจะเจ้าเสิร์ฟแล้ว อ้าว หลับอยู่แล้วเนี่ย โอเค แล้วเราต้องไปทางไหนต่อแล้วเนี่ย อ่ะ ห้องล็อกอยู่นี่ ข้าไปหาศูนย์บัญชาการของทีมข้าเองดีกว่า
เจ้าอยากจะข้ามสะพานเหรอ ขอโทษนะ ฝนตกหนักจนท่วมสะพานหมดแล้ว ฝนตกไม่หยุดเลยตั้งแต่ที่ชายแปลกหน้าคนนั้นมาถึงด้านหลังสำนักฝึกเทเบิลเทนนิสค่ะ
เด็กชายแปลกหน้าเหรอ เจ้าคิดว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันหรือ
อ่ะ ข้าก็ไม่คิดมาก่อนเลยบางทีเจ้าเด็กนั่นอาจจะช่วยฝนหยุดได้นะ เจ้าไปถามเด็กนั่นให้หน่อยสิ ทั้งบ้านทั้งหมู่บ้านจะต้องเป็นหนี้บุญคุณเจ้า
อ่ะ ได้เลย
ขอบใจนะ สำนักฝึกเทเบิลเทนนิสอยู่ทางเหนือของที่นี่ ลึกเข้าไปในป่าไผ่นั่นแหละ โชคดีนะ ฝนตกหนักขนาดนี้ ถ้าอากาศแจ่มใสขึ้นมา สักหน่อยก็คงจะดี
ทำไมต้องบีบจมูกด้วย <laughs> น้ำมูกไหลเลย <laughs> ไป ไปลองขึ้นดู ที่เดิมเนาะ ที่เมื่อกี้นี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ก็เทนงูเหมือนเดิมเนี่ย โอ้ ต้องไปทางไหนแล้วเนี่ย สุดยอดแชมป์กีฬาเทเบิลเทนนิส เจ้าเหมียวลักกี้ สุดยอดแชมป์กีฬารักบี้ เจ้าเหมียวลักกี้ แต่ตอนนี้ข้าอยากจะไป ท่านฟุคุโระ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอ่านใหม่ ท่านฟุคุโระแชมป์กีฬาปีนผากำลังรอเจ้าอยู่บนยอดเขาแห่งนี้ ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่มีใครเคยปีนไปหาท่านได้เลย ขนาดปักษาอย่างข้ายังมิอาจเข้าใกล้ ใครเล่าจะไปถึง ก็ข้ายังไงล่ะ ไป let's go โอ้ อะไรน่ะ ลูกพีชเหรอ โมโมทาโร่ต้องผ่านมาทางนี้แน่ๆ ลูกพีชอีกแล้วอ่ะ ข้าต้องมาถูกทางแน่ๆเลย เสียง ท่านมูฟุกท่านฟูคุโรจะหวนคืนสู่สำนักฝึกปีนผาเมื่อ มีคนปีนขึ้นไปบนยอดเขาก็เท่านั้นนะ
ยินดีต้อนรับสู่สำนักฝึก ปีนผา
ไม่คิดเสียงไม่ออกแล้วอ่ะโหเต็มเลยโปเกมอนเหรอ
เจ้ามาหาท่านฟุคุโร่แชมป์ปีนผาเหรอ ขอโทษด้วยนะท่านฟุคุโร่ ยังอยู่บนยอดเขาอยู่เลยอ่ะถ้ามีคนเดินทางไปหาเขาได้ที่ด้านบนสำนักฝึกก็จะมี ที่พิเศษรอเขาอยู่
ไม่อยากคุยกับนกพวกนี้เลยเสียงแม่ง
โคมไฟบนภูเขาจะใช้จุดตรวจ เผื่อว่าเจ้าลื่นและตกลงไป
<laughs> ใครฟังไม่ออกก็ดูซับเอานะครับ
ข้ากลัวความสูง ไม่มีใครปีนได้สูงเท่าท่านฟุคุโระอีกแล้ว สักวันข้าจะโผ โผบินให้สูงเท่าท่านฟุคุโระให้ได้เลย ข้าชอบอยู่ในทีมร่มจะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนก้อนหิมะหล่นทับ
<laughs>
ข้าคิดถึงท่านฟุคุโระ เขาจะกลับมาที่สำนักฝึกบ้างไหมนะ
ไม่รู้อ่ะไปละ เดินทะลุเดินทะลุได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้อะอะไรกันเนี่ย ลูกพีชเต็มเลยอ่ะข้าอ่าเขาคงข้าคงอยู่ไม่ไกลจากเขาแล้ว อืมสวัสดีนักเดินทางผู้เหนื่อยล้าข้าอยากจะเชิญชวนเจ้าให้มาผ่อนคลายที่บ่อน้ำพุร้อนของข้าหรอกนะแต่ถ้าว่าก้อนหินของท่านฟุคุโระน่ะหล่นลงมาขวางทางข้าเอาไว้ หรือเข้าจะเข้าหรือออกก็ไม่ได้เลย กิจการเล็กๆที่น่าสงสารของข้าเนี่ยต้องแย่แน่ๆเลยอะ อะไม่มีทางเข้าเลยเหรอไม่มีเลยเราต้องใช้อุปกรณ์อย่างลูกธนูไฟปะไลกันถึงจะทลายหิมหิอ่าทลายหิมะมากมายขนาดนั้นได้ ฉันจะมีเงินไปซื้อของแบบนั้นได้ที่ไหนกันเล่า อ่ะช่วยก็ได้อืมข้าไม่มีเงินเลยนะแต่ข้าจะ หาลูกธนูนั่นให้ได้ เด็กเอ้ยเด็กดี ลองไปถามเจ้าปุยที่ร้านขายธนูตรงท่าเรือฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือสิข้าจะช่วยเจ้าได้นะ เนี่ยนะก้อนก้อนโอเค อ่ะหา นี่ไงเจอแล้ว โมโมทาโร่เจ้าอยู่ที่นี่เองอ่ะ อ้าวสวัสดีลักกี้ เจ้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย อ่ะเพื่อนร่วมทีมของเจ้ากำลังเตรียมแข่งขันนัดสำคัญน่ะ ทุกคนเป็นห่วงเจ้ามากเลย ไม่เห็นจะต้องเป็นห่วงเลย ข้าแค่กลับมาหาพ่อแม่ข้าเท่านั้นเอง ท่านพ่อ ท่านแม่ นี่คือเจ้าเหมียวลักกี้ นักกีฬาฝีมือดีที่ข้าเคยเล่าให้ฟังยังไงล่ะ โอ้โห สวัสดีลักกี้ ได้เจอกันสักทีเนาะ
อ๋อ ได้ยินเรื่องของเจ้ามากมาย โมโมทาโร่รู้สึกขอบคุณเจ้ามากเลยนะ
จริงหรือ ยินดีที่ได้พบท่านทั้งสองนะ
พวกเราจะกลับไปแข่งขันลับบี้ดีกว่า ระวังตัวพวกยักษ์สาด้วยนะ อย่าลืมเอาลูกพีชไปฝากเพื่อนด้วยล่ะ
จริงด้วย
ขอบคุณครับท่านแม่
อ่ะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ โอเค เอาเอาบิงหายไปเลย <laughs> ไหนขอคุยกับท่านหน่อยสิ ข้ากับเมียภาวนาให้ลูก มาเป็นเวลาหลายปี จนมาถึงวันหนึ่งเราได้เจอลูกพีชลอยตามหาเอ่อลอยตามแม่น้ำมา เราผ่าลูกพีชออก ด้านในมีทารกอยู่คนหนึ่ง นั่นเป็นที่มาของโมโมทาโร่ลูกชายของเรา ที่ไหนมีลูกพีชที่นั่นก็จะมีโมโมทาโร่อยู่ไม่ห่าง อ่า เป็นตำนานของโมโมทาโร่นะที่เป็นนิทานที่เขาเล่า เล่าลือกันมาเนาะอืมถ้าใครไม่เคยฟังก็มาลองอ่านที่นี่ก็ได้เป็นเป็นเป็นอ่า เป็นการสรุปเนาะสั้นๆ
โมโมทาโร่ลูกชายของเราออกเดินทางไปที่เกาะโอนิเพื่อแข่งรักบี้หวังว่าลูกจะได้กลับมาเร็วๆนะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะช่วยเอง เจ้าเหมียวรักกี้จะไปแข่งอะไรกันต่อนั้น ต้องรอติดตามชมตอนต่อไปได้เลยนะครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ บ๊ายบาย